ฟังธรรมโดยการทำความรู้อยู่กับกาย เราก็ไม่ลืม มีสัมมาทิฏฐิ พอเราความเห็นของเรามันยังไม่ รอบคอบ ต้องตั้งใจของเรา อย่างเวลาเราเปลี่ยนอิริยาบถไปเดินจงกรม เราก็จะเดินจงกรมด้วยความสำรวม มือของเราก็ประสานอยู่ข้างหน้า เราก็สามารถที่จะคำกระดูกมือเราเราได้เหมือนกัน ก็เราก็คำมัน อย่างที่ว่าแหละ เราสัมผัสถึงกระดูกของเราเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยจงใจ ที่จะสังเกต สัมผัส โดยตรง เราไม่ต้องสงสัย ระหว่างฝึกเราไม่ต้องสงสัย ว่าท่านสอนอย่างนั้นอย่างนี้ ให้ตั้งใจทำลงไปเลย เดี๋ยวมันจะมีประสบการณ์ว่าเออ จิตที่มันเข้าไปสัมผัสกับกระดูกมันเป็นยังไง สัมผัสถึงสภาวะแข็งเป็นอารมณ์ กำหนดลักษณะความแข็งของกระดูกได้ ลักษณะของความแข็ง รูปร่างกระดูก อย่างนั้นแหละ ประสบการณ์จริงมันจะมี แล้วก็อย่าลืมความรู้ตัว ไม่ว่านั่ง สมาธิหรือเดินจงกรมก็ตาม มันสัมผัสต้องถึงความแข็งระลึกถึงความแข็งของกระดูกที่เราได้สัมผัสต้องมีกระดูกศีรษะกระดูกมือเป็นต้น มันเป็นสติทั้งหมด แล้วมันจะเกิดปัญญารอบรู้ สติปัญญารอบรู้ในการคำกระดูกจริงมันก็ปรากฏ เมื่อมาหลับตาภาวนาทำความสงบอยู่กับลมหายใจ น้อมนึกเข้าไปดูกระดูกที่เราเคยคำ มันก็จะเกิดสติปัญญา จิตเมื่อมันมีความสงบมันน้อมนึกมันก็จะเห็น เห็นแบบติดใจเลยทีเดียวแหละ มันจะค่อยๆติดใจรู้รสชาติเออเว้ย จิตมันสัมผัสมันรู้สึกสะดุดใจถึงกระดูกจริง ค่อยๆสัมผัส ต้องเจริญให้มากทำให้มาก กายเวทนาจิตธรรม ทางสายเก่า นี่คือทางสายเก่า ที่ท่านสอนไว้ เพราะคนยุคเก่า คือพระอรหันต์ทั้งหลาย โดยเฉพาะพระพุทธเจ้า ท่านเป็นเจ้าของแห่งธรรม เป็นเจ้าของแห่งคำสอน ท่านสอนวิชาสติปัฏฐานสี่กายคตาสติสูตรอานาปานสติ ท่านเป็นผู้สอนไว้เอง พระอรหันต์ทั้งหลายสาวกของท่านก็เดินรอยตามท่านนั่นแหละ สืบทอดกันมาจนถึงบัดนี้ พระท่านครูบาอาจารย์ท่าน พิสูจน์ ซาบซึ้ง ก็นำมาถ่ายทอด สู่พวกเรา สืบสืบต่อๆกันมาจนถึงบัดนี้ ทุกเกิดขึ้นก็เหมือนกันมันเป็นสติทั้งหมดอะ มันเป็นสติปัฏฐานทั้งหมดแหละ สติต้องระลึกดูมันถึงจะเป็นสติปัฏฐาน ถ้ามันไม่ระลึกในกายเวทนาจิตธรรมมันก็ไม่มีสติปัฏฐาน แต่ถ้ามันมีการระลึกในกายเวทนาจิตธรรมระลึกใน กระดูกในอาการสามสองในกระดูกเป็นต้น มันก็จะมี มีกายคตาสติ ถ้ามันมีสติในลมมันก็มีอานาปานสติ ถ้ามันไม่มีสติในกายเวทนาจิตธรรมในอาการสามสองในกระดูกในลมหายใจมันก็ไม่มี สติปัฏฐานสี่กายคตาสติก็ไม่มี อานาปานสติก็ไม่มีชื่อนี้มันจะไม่มีเลย ก็เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีสติในกายเวทนาจิตธรรมจริง ท่านมีสติใน อาการสามสิบสองในกระดูกเป็นต้นท่านมีจริง ท่านมีสติในลมหายใจเข้าออกจริง จึงมีคำบัญญัติสอน ออกมาว่า จึงมีคำบัญญัติออกมาว่าสติปัฏฐานสี่ กายคตาสติอานาปานสติ จึงมีคำสอนเช่นนี้ออกมา เพราะท่านมีสติในกายเวทนาจิตธรรม มีสติในอาการสามสิบสอง มีสติในกระดูกเป็นต้น มีสติในลมหายใจท่านมีจริงไง พระอรหันต์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ผู้ประเสริฐทั้งหลาย ผู้สืบทอดคำสอนนั้น จนซึมซับ และได้รับผล จากการเจริญสติ ในกายเวทนาจิตธรรม จากการเจริญสติในอาการสามสอง จากการเจริญสติในอานาปานสติ ท่านเจริญซึมซับจนได้รับผลเป็นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกิทาคามรรคสกิทาคาผลอนาคามรรคอนาคาผลอรหันตมรรคอรหันตผล ท่านถึงได้พยายามถ่ายทอด สืบทอด คำสอน ประกาศศาสนา ด้วยคำสอน ไม่ใช่ประกาศศาสนาด้วยอิฐหินปูนทรายโบสถ์ ประกาศศาสนาด้วยคำสอน ท่านฝากศาสนาไว้ให้กับพุทธบริษัทสี่ ในพระไตรปิฎกก็มีบอกอยู่ เดินลมหายใจเข้ายาวลึกอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวจะเปลี่ยนในระบบจริงๆนะตั้งใจ พยายามรู้สึกตัว เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ที่ร่างกายของตน ตลอดกาลเวลา สงบแล้ว ระลึกในกาย เวทนาจิตธรรมของเรา ทางสายเก่า อาศัย ทางสายเก่า เพื่อจะกลับคืนสู่บ้านเก่า บ้านจิตบ้านใจบ้านผู้รู้ บ้านที่แท้จริง บ้านจิตบ้านใจของเรา กลับคืนสู่บ้านเก่า อาศัยทางเก่า อาศัยทางสายเก่า ที่พระพุทธเจ้าท่านเดินไปพระอรหันต์ทั้งหลายเดินไป เพื่อกลับคืนสู่ บ้านเก่า คือจิตดั้งเดิมของตน คือบ้านหลังเก่า ก่อนที่จะมีบ้านหลังใหม่ คือร่างกาย บ้านหลังใหม่ ความสุขความทุกข์สภาวะ ความสุขความทุกข์ในกาย สภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายความอึดอัด บ้านหลังใหม่ กายเวทนาความคิดดีชั่วเป็นร่างบ้านหลังใหม่ ธรรมอารมณ์ จิตของเรามันคิด จินตนาการ เป็นภาพลวงตา ของใจ เป็นภาพเราภาพเขาภาพสถานที่ บุคคล ในอดีตที่ผ่านมา ปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวพูดคุยกันข้างในก็ดีพูดเรื่องเก่าๆอะไร มันเป็นธรรมอารมณ์ บ้านหลังใหม่ ไม่ใช่บ้าน หลังเดิมของเรา บ้านหลังเดิมของเรา เราก็พยายามกำหนดรู้อยู่ ฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นั่นแหละ ละวางความคิดเรื่อยๆไป แล้วมันจะสงบ เข้าถึง บ้านหลังเดิมของเรา กลับคืนสู่บ้านหลังเดิมได้ คือจิตใจดวงผู้รู้ของแต่ละคน กำหนด อาศัยทางสายเก่า คือทาง คือสติปัฏฐาน สติเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรมสติ เป็นไปในอาการสามสิบสอง เป็นไปในลมหายใจเข้าออก สติในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ อย่างที่ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำ ท่านก็จะมีอุบายธรรม มันจึงต้องมีครูบาอาจารย์แนะนำ สอน แต่เป็นครูบาอาจารย์ที่ท่าน เป็นครูบาอาจารย์ท่านก็จะมีอุบายธรรม ที่เลิศที่ประเสริฐ ให้เราทดลองปฏิบัติ อย่างอย่างที่บอกฐานที่หนึ่งให้ทำยังไง ฐานที่สอง ฐานที่สามฐานที่สี่ อาจจะไม่ตรงตำราเป๊ะ แต่บางอย่างก็ตรงอย่างเช่นอานาปา รู้ชัดในลมเข้าออก เป็นของเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เฉพาะครูผู้สอน ท่านก็ต้องมีอะไรดีของท่าน ที่นอกเหนือจากคำสอน ในพระไตรปิฎก ตัวครูผู้สอนก็ต้องมีความรู้ความสามารถเฉพาะตน เป็นปัจจตังเฉพาะตน ต้องเข้าใจสอนศิษย์ เหมือนกัน อย่างการคำกระดูกนี้ก็ไม่มี ไม่มีในพระไตรปิฎก เป็นอุบายเฉพาะ ตนของครูผู้สอน แต่ ก็หลักการเดิม แต่ก็ไม่ได้หนี จากหลักการใหญ่ ของพระพุทธองค์ ก็คือมันอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกัน เพียงแต่ว่าครูผู้สอนนั้น ท่านก็จะต้องมีอุบาย ในการสอนศิษย์ แตกต่างกันไป แต่ละครูอาจารย์แต่ละองค์ แต่ละพระ ที่เป็น ที่ท่านช่ำชอง ในอุบายธรรม หลักการใหญ่คือมรรคมีองค์แปดสติปัฏฐานสี่นั่นแหละ กายคตาสติอานาปา แต่ก็อยู่ในสติปัฏฐานสี่เนี่ยแหละหลักการใหญ่สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นหลักการใหญ่ แต่เราก็ต้องลองทำดู นั่นก็คือกายทั้งหมดนั่นแหละ กายเวทนาจิตธรรมนั่นเอง มันอยู่ในหลักการใหญ่นั่นแหละ ไม่ได้หนีจากหลักการใหญ่ เพราะที่ท่านแนะอย่างนี้ ก็เพื่อเป็นอุบายให้ลองดู อย่างไหนมันสบายก็เอาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอาศัยทางสายเก่า คือสติปัฏฐานสี่ของท่าน ถึงจะเป็นอุบายใหม่ จากครูผู้สอนก็ตาม มันก็ไม่ได้หนีจากหลักการเก่าหรอก หลักการเก่าคือกายเวทนาจิตธรรมคือสติปัฏฐานสี่ ถึงครูผู้สอนท่านจะ แนะนำอุบายใหม่ก็ตามไม่ได้หนีจากหลักการเก่า ต้องฟังให้ชัด ให้เข้าใจ จะได้ไม่กล่าวตู่ ครูผู้สอน อาศัยทางสายเก่า เพื่อเข้าสู่ เพื่อกลับคืนสู่ บ้านหลังเดิม อาศัยทางเก่า ทางสายเก่า อาศัยทางสายเก่า เพื่อกลับคืนสู่บ้านหลังเดิม บ้านที่แท้จริงของตน ก่อนหน้านั้นมันไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีบ้านหลังใหม่ ไม่มีกายเวทนาจิตธรรมไม่มีขันธ์ห้าดอก บ้านหลังเดิมนั้นน่ะ มันมีข้าศึก มันก่อเกิดมีข้าศึกเข้ามาอาศัยอยู่ ในบ้านหลังเดิมนั้น คือมีกิเลส มีอวิชชา มีความไม่รู้ อยู่ในนั้น ก็เลยก่อเกิดทำให้มีบ้านหลังใหม่ขึ้นมา มีกาย เวทนา ความสุขความทุกข์ในกาย ในจิตใจ ความคิดดี ความคิดชั่ว ธรรมอารมณ์ เป็นบ้านหลังใหม่จึงมี เมื่อมีแล้วเราก็เลยกลับ เราจะกลับคืนสู่ บ้านหลังเดิม ก็กลับคืนไม่เป็น กลับคืนไม่ถูกเลยหลงทิศ หลงทิศไปหมด มืดมนไปหมด มาหลงอยู่กับบ้านหลังใหม่ คือกาย คือความสุขความทุกข์ในกาย ความสุขความทุกข์ในใจ ความคิดดีชั่ว ธรรมารมณ์ มาหลงอยู่กับบ้านหลังใหม่เหล่านี้มานานแล้ว จนกลับคืนสู่บ้านหลังเดิมไม่ได้ จึงต้องอาศัยเดิน ตามทางสายเก่า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เดินไป พระอรหันต์ขีณาสพพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านเดินไป ตามทางสายเก่า จนท่านกลับคืนสู่บ้านหลังเดิมของท่านได้ จนคืออวิชชา จิตของเราบ้านหลังเดิมนั้นมันเลยกลายเป็นตัวภพชาติขึ้นมา พอเกิดมามีบ้านหลังใหม่กายเวทนาจิตธรรมขันธ์ห้า การรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายการรับรู้ ทางความคิด มันเงาทั้งนั้นแหละตัวสำรองไม่ใช่ตัวจริง แล้วก็มาหลง อยู่ในบ้าน ในโลกมนุษย์นี่อีก มาหลงอยู่ในบ้านภายนอกอีก อันนี้เป็นบ้านภายนอก ก็มาหลงว่าจีรังยั่งยืน เพราะฉะนั้นพุทธะจึงไม่เกิดในใจได้ ศาสนธรรมคำสั่งสอน จึงยังประโยชน์ให้แก่จิตใจมนุษย์โดยตรงพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสรรเสริญการปฏิบัติบูชา มากกว่าอามิสบูชาเพราะเหตุนี้ไง การปฏิบัติบูชามันเข้าถึงจิตใจของเราโดยตรงนะ คิดดูเลย การสร้างโบสถ์วิหารสร้างพระพุทธรูปเป็นร้อยๆองค์ ถึงกาลเวลามันก็เก่าแก่ก็ผุพังมันไป มีหนึ่งเดียวก็พอแล้ว ถึงกาลเวลาก็เก่าแก่ชราเก่าแก่ชราค่ำค่าไป อย่างมรดกโลกที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดเราเคยดูไหม มีมรดกโลก ของกัมพูชาเป็นต้นนะ ที่อาจารย์ไปมานั่นนะ เก่าแก่เป็นพันปีแล้วนะ มันเก่าเพื่อจน ถึงจะอยู่ได้ยังไงถาวรวัตถุ แต่มันมีเวลาเสื่อมพังไป กาลเวลาผ่านไปล่วงเลยไปมัน พังไปหมด แม้แต่ร่างกายเราก็ยังต้องเสื่อมสภาพต้องแก่ชราค่ำค่า เจ็บปวดทรมานและตายไป ไม่มีอะไรดี สิ่งใดๆที่เราสร้างขึ้นมาในโลกนี้ ย่อมอยู่ในโลกนี้ ย่อมติดตามเราไปไม่ได้ อะไรที่เราสร้างขึ้นมา สิ่งนั้น จะติดตามเราไปไม่ได้ แน่นอน มีแต่ต้องอาศัยทางสายเก่าเท่านั้น ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเดินไป พระปัจเจกพุทธเจ้าเดินไป เป็นบุคคลผู้ประเสริฐเลิศ ควรบูชากราบไหว้ เหล่าพระอริยบุคคลที่รองลงมาพระอนาคามีพระโสดาบัน พระสกิทาคามีก็ตาม ก็กำลังเดินทางสายเก่าอยู่ กำลังเดินตามทางสายเก่าแต่ยังเดินไม่สุดทาง เราก็กำลังหัดเดินตามทางสายเก่าของท่านอยู่ เดินตามทางสายเก่าของท่านไป เดินลมแล้วก็มีสติกำกับเข้าไปด้วย มันจะเป็นอานาปานสติ เราจะเข้าใจลึกซึ้ง ถึงทางสายเก่า เดินทางสายเก่า ตามท่านไป จะได้กลับคืนสู่บ้านหลังเดิม และจะมีความสุข จะรู้ว่า ทางสายเก่าเนี่ย ประเสริฐขนาดไหน พระอรหันต์พระพุทธเจ้าท่านเดินไป เราก็จะ เดินตามท่านไป จะได้ลาจากบ้านหลังใหม่ กลับคืนสู่บ้านหลังเดิมซะ เอานะพอสมควรแก่เวลาผ่อนคลายออก